สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจนพาเพลินนะคะ ก็ได้มาพบ ท่านอีกเช่นเคยนะคะ ป้าเจนพาเพลินก็ปีนี้ก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะคะ ก็ได้ไปตรวจโรคประจำปีทุกปีนะคะ เป็นประจำทุกปี ผลประกอบปรากฏออกมาว่า เอ่อ เบาหวานความดันสูงและก็ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจนพาเพลินนะคะ ก็ไม่ได้มาเจอกับท่านเช่นเคยนะคะ ปัจจุบันนี้นะป้าเจนอายุก็หกสิบแล้วนะคะ ก็ได้ไปตรวจโรคประจำตัวทุกปีนะคะ ผลปรากฏก็ออกมาว่าป้าเจนก็สุขภาพดีนะคะ ทั้งความดันสูงเบาหวานนะคะ โรคปอดนะคะ หัวใจนะคะ โรคหัวใจอะไรต่างๆก็ดีทุกอย่างนะคะ หูตาฟันก็ยังดีอยู่นะคะ ฟันก็ยังเป็นฟัน ตั้งแต่เด็กจนแก่เฒ่านี่นะคะ แต่ป้าเจนก็รักษาสุขภาพแล้วก็ยังดูแลลูกๆนะคะ ตอน ลูกๆนี้ตอนที่สองเดือนนะคะ เขาก็จะต้องฉีดวัคซีนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นที่ป้าเจนก็ได้ความรู้ก็มาแบ่งปันกับท่านๆนะคะ พ่อแม่มือใหม่นะคะ ตอนที่เราไปเอาลูกไปฉีดวัคซีนตอนสองเดือนนะคะ พอเราไปฉีดวัคซีนหมอก็จะบอกค่ะว่ามียามาให้ลูกของเรากินว่าเวลาลูกตัวร้อนนะคะ ให้เอายานี้ให้ลูกกินนะคะ พอป้าเจนก็เอ่อเอายานี้ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ วันนั้นนะคะป้าเจนก็เออจนถึงลูกมาตัวร้อนค่ะป้าเจนก็เอายานี้มาให้ลูกกินค่ะ แต่ว่าลูกตัวร้อนนี่ไม่คลายร้อนเลยนะคะ เออเขาก็จะตัวร้อนตลอดเวลา เวลาค่ะ จนวันรุ่งขึ้นป้าเจนต้องพาลูกนี้ไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ ว่าทำไมตัวร้อน อยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็ไม่หยุดตัวร้อนนะคะ ไม่หายจาก ที่เป็นไข้นะคะ เราเพราะว่าเป็นแม่มือใหม่แล้วก็กลัวลูกเราจะเป็นอะไรไป ก็เลยพาลูกไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ หมอก็ต้องให้ยาเพิ่มมาอีกนะคะ มากินแล้วลูกเราก็ถึงจะไม่เป็นไข้นะคะ พอลูกได้สี่เดือนมานะคะ เออเราก็จะต้องพาลูกไป ฉีดวัคซีนอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ทีนี้ป้าเจนรู้แล้วนะคะว่าลูกเราอ่ะตอนกลับมาถึงบ้านน่ะเขาจะต้องตัวร้อนใช่ไหมคะ พอหมอให้ยาแก้ตัวร้อนมาป้าเจนมาถึงบ้านนะป้าเจนจะให้ลูกกินก่อนที่จะเป็นไข้เลยนะคะ พอเอายานี้ให้ลูกกินก่อนนะคะ ลูกเราก็จะไม่เป็นไข้นะคะ เอ่อ ที่ตอนตัวร้อน ลูกที่เป็นตัวร้อนน่ะ ป้าเจนก็ได้เอาผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดเขาให้เขาทั้งวันทั้งคืนนะคะ จนกว่าไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ การดูแลของป้าเจนก็ดูแลเอาใจใส่ลูกอย่างดีนะคะ การที่พ่อแม่มือใหม่นะคะ บางคนก็ไม่รู้นะคะ ก็เหมือนป้าเจนไม่รู้นั่นค่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้ว เอ่อ ลูกเราก็ตัวร้อนละ ก่อนที่ตัวร้อนนี่เราเอาเขาไปอาบน้ำตามปกติธรรมดานะคะ แล้วเขาก็ตัวร้อนขึ้นมานะคะ อืม ทีนี้พ่อแม่มือใหม่รู้แล้วนะคะว่าถ้าหากเราไปฉีดวัคซีนกลับมา รีบๆเอายาแก้ตัวร้อนให้ลูกกินก่อนเลย อย่ารอจนลูกเราตัวร้อนเราค่อยเอาหมดยามาให้กินนะคะ อันนี้คือเกียรติความรู้ของชาวภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ อย่างป้าเจนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ท่านรู้แล้วนะคะ วันหน้าถ้าหากพาลูกท่านไป หาหมอ ฉีดวัคซีนกลับมาถึงบ้านก็เอายามาให้กินเลยนะคะ แล้วก็ การวิธีการที่เรายังไม่รู้ เรามีอะไรก็เผื่อแผ่ให้ความรู้แก่กันนะคะ การฉีดวัคซีนก็สองเดือน สี่เดือน หกเดือนก็ต้องฉีดนะคะ แล้วก็จนถึงปีครึ่งนะคะ ก็ต้องไปฉีดอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ ฉีดเพื่อป้องกันโรค ทั้งหลายนะคะ ที่เราฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้น พ่อแม่มือใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องดูแล เขาจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งให้เรามา เป็น เป็นสมุด อ่า สุขภาพของลูกของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนะคะ เขาจะมีบัตรสุขภาพให้เราเล่มหนึ่งนะคะ เขาจะมีการว่าฉีดวัคซีนตอนสองเดือน สี่เดือน หกเดือน ปีครึ่ง สองปีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะมีประวัติไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสมุดนั้นก็เหมือนกัน ก็ไม่ต้องทำหายนะคะ อีป้าเจนเนี่ยทำหายมาแล้วนะคะ เออ ตอนนั้นนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ หมอเขาให้สมุดมาเล่มหนึ่งประวัติของลูกชายเรา โอ้ เรามาถึงบ้านนะคะ แล้วก็เอาวางนั่นวางนี่นะคะ ก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องเอาไปทิ้งเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านทุกคนนะคะ ที่รู้จัก ที่ป้าเจนเล่ามานี้ ท่านจงเก็บสมุดประวัติของลูกของท่านไว้ให้ดีนะคะ อย่าทำหายเหมือนกับป้าเจนนะคะ นี่ประสบการณ์ของป้าเจนน่ะ ได้มาจากที่ป้าเจน เลี้ยงลูกตอนเด็กๆนะคะ พอป้าเจนมีลูกคนที่สองนะคะ ทีนี้ก็ลูกสาวนะคะ เอาพาไปหาหมอฉีดวัคซีนปุ๊บ เรากลับมาถึงบ้านเราให้ยาแก้ตัวร้อนให้ลูกเรากินเลยนะ ลูกเราก็ไม่ตัวร้อนแล้วนะคะ เอ่อ เด็กก็จะแช่มชื้นนะคะ จะเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ มาจนเรา จนลูกเราใหญ่มานี่ก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะคะ เพราะพ่อแม่ทั้งหลาย ควรจะดูแลนะคะ ตอนที่เด็กไปฉีดวัคซีนใหม่ๆนะคะ ก็ถ้าหากใครไม่รู้ก็ฟังป้าเจนแล้วก็ ลองทำตามที่ป้าเจนบอกนะคะ ยาที่หมอให้มาเราต้องให้กินก่อนเลย ไม่ต้องรอให้ลูกเราตัวร้อนนะคะ เออ นี่ก็คือประสบการณ์ของป้าเจนค่ะ หวังว่าพ่อ แม่มือใหม่นะคะ จะ จะให้ลูกกินนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนี่ป้าเจนนี่ไม่รู้นะคะ ตกใจมากเลยลูกตัวร้อนทำอะไรไม่ถูกเลย เราเป็นพ่อแม่มือใหม่ <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้รู้กันแล้วนะคะ ฟังป้าเจนแล้ว ถ้าอาจพอมี เป็นประโยชน์มั่ง แก่ท่านพ่อ พ่อแม่มือใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยมีลูกเลยนะคะ เออ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะคะ ป้าเจนก็ขอให้ มีความสุขสวัสดีนะคะ ทุกคนคะ ให้สุขภาพแข็งแรง ทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่อง และการเงินการงานทั้งความรักสิ่งของต้องประสงค์ค่ะ รวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ